ไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอา
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้าง อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรทุ่มหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเหตุอันใดแล้วเอ่ยเขาอยู่เฉยๆแต่กลับได้เจ้าไปครอง
แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
Protect those you love.
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้าง อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทอง ไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอา
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้าง อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรทุ่มหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเหตุอันใดแล้วเอ่ยเขาอยู่เฉยๆแต่กลับได้เจ้าไปครอง
แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้าง อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอม ไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอา
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้าง อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรทุ่มหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเหตุอันใด